คนกำลังตามมา
อ๋อ ช่วงน้องกำลังมา มาพร้อมกันค่ะเดี๋ยวเรากำลังได้เลย
พี่ติ่งเห็นการแถลงข่าวเนี่ยเหตุเกิดมันตั้งแต่วันที่เท่าไหร่จำได้ไหมพี่
เป็นกุมภามั้ง
เดือนกุมภาปี
กุมภาปีที่แล้ว
ห้าห้า
ช่วงวันที่สิบห้า จำไม่ได้
จำวันที่ไม่ได้
ประมาณช่วงวันที่
ที่ร่วมกันแถลงข่าว
ใช่ใช่ช่วงช่วงวันที่สิบ อืมประมาณนั้นสิบสาม
สิบสามนะ
ช่วงนั้นช่วงนั้นช่วงสัปดาห์นั้น
ประมาณที่สิบสาม
ใช่
คือความผิดฐานหมิ่นประมาทมันเป็นความผิดที่เกิดขึ้นทั่วราชอาณาจักรก็แจ้งที่สน.ลุมพินี แต่ทีนี้เนี่ยทางสน.บางซื่อก็ได้มีการสอบสวนบาง บางส่วนแล้วก็ส่งกลับแจ้งความคืบหน้าว่าผลเป็นอย่างไรบ้าง ฉะนั้นเนี่ยวัน ประมาณวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะครับผมจะทำหนังสือถึงผบตร.พฤหัสที่ที่ที่จะถึงนี้
พี่ราเมศหมอ
ครับ
ประเด็น
ผมนะครับเหตุเกิด ทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งขณะนี้ก็ล่วงเลยระยะเวลามาเกือบจะครบสามเดือนในไม่กี่วันนะครับแล้วก็ทางสน.บางนาเนี่ย ก็ไม่ได้มีความคืบหน้าแต่อย่างใด ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างก็ไม่ได้มีการกระตือรือร้นในการทำคดีนี้แต่อย่างใดนะครับปล่อยให้เรื่องเงียบหายไปทั้งที่โดยหลักแล้วน่าที่จะมีการ ขอศาล ให้ออกหมายจับ ผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยได้นะครับแต่เรื่องนั้นเงียบไปนะครับทีนี้ในส่วนของผมเนี่ยภายในอาทิตย์นี้เนี่ยไม่เกินวันศุกร์เนี่ยผมจะทำหนังสือถึง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อสอบถาม ความคืบหน้าในส่วนของคดีของผมนะครับ และก็ในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยก็จะยื่น เรื่องต่อคณะ กรรมาธิการตำรวจอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อให้เรียก เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เข้ามาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการว่าผลของคดี ซึ่งเกิดขึ้นมาล่วงเลยระยะเวลามาสามเดือนแล้วเนี่ย มีผลความคืบหน้าไปอย่างไรบ้าง ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะ จะต้องติดตามอย่างอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็สุขภาพก็ดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
พี่ครับแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการเรียกเราไปสอบปากคำกี่ครั้งอะไรยังไงให้ให้ข้อมูลหมดยัง
ทางฝ่ายพนักงานสอบสวน มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าจะเรียกผมไปอีกครั้งหนึ่งแต่ณขณะนี้ก็ยังไม่มีการ เรียกไป สอบคำให้การเพิ่มเติมนะครับและก็จากที่ทราบข่าวมาเนี่ยก็ไม่ก็ไม่ได้มีการ ดำเนินการสืบสวนเพิ่มเพิ่มเติมอีกอีกเลยนะครับคือเงียบไปเลยนะครับ
อืมนี่คือเบื้อง
Sorry เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสี่ขึ้นขึ้นไปชั้นห้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้นักข่าวไปข้างหน้านิดนึง
ได้ได้เชิญเลย
สามคนนั่ง
ไม่ไปดูหน้าออกแบบประเทศไทยเลย
ทางนี้ครับ
ครับ
ทางนี้ครับ
โทษนะครับที่มาช้า อ้าวทางไหนไม่ได้
ทางนี้ครับช่องหลังได้
ตอนกลางพี่
นี่ยังไม่ได้ไปห้องเลยใช่ไหม
ไหนวะ
อีกจุดหนึ่งเว้นไว้เซฟนิดนึง
เชิญให้เลย เอานะให้เขายัง
เข้าเลยครับ
โอเคครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวออกมา
ครับผม ทางไฟทางเลยครับ เปิดทางเปิดทาง แต่เดี๋ยวแป๊บเดียว
โอ้โห เลย ยังไงฮะ
นั่ง
นั่งเลยนะ
เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่ง
ท่านยืนยืน
ผมยืน
ยืนคุยกันก่อนนะครับ ครับผมโอเคครับ
แต่คดีที่เห็นเขาบอกว่าต้องเอาพนักงานสอบสวนบางซื่อมาร่วมด้วยเพราะเพราะอะไรพี่
เพราะเหตุเกิดหลายท้องที่
อืม
หนึ่งเหตุเกิดที่มักกะสัน ที่บึงที่บึงบางซื่อ ความที่ไหนก็ได้
อืม
ทางผู้เสียหาย
แล้วทำไมบางซื่อต้องเข้ามาด้วยเพราะมันอยู่ที่ตั้งกทป
ก็ อยู่ที่ตั้งอยู่ที่ตั้งอยู่
อืม
ที่ตั้งอยู่
มันไม่ซับซ้อนเลยนะพี่คดีนี้
ไม่ชัด
อืม
โอเค
เขียนนั้นปะ
คือรัชดาในทั่วประเทศ
อืม เห็นตัวเลือกไปกรุงเทพใต้พี่
ก็เพราะว่ากรุงเทพใต้เนี่ยได้แค่นั้นได้แค่แปดพัก
อืม
แปดสน ไอ้เก้าสน
อ๋อ
เกิดไปแจ้งที่ภาคอีสานเนี่ยก็จบเลย
ที่อื่น ทำไง อืม
เขาก็ต้องโอนโอนย้ายมานี่โอนย้ายมาสถานีรัชดาเพราะลงหนังสือผิด
อ๋อมันก็ทั่วประเทศพี่
ทั่วประเทศหมิ่นมาโดยทั่วประเทศแล้ว
ก็เลยมานี้ดีกว่า
ก็เลยมานี่ทางไอ้การสูงสุดก็ยืนยัน ไอ้การสูงสุดด้วยนะ ท่านไอ้การ สาม ต้องลอง สองคน
ก็วันนี้มาพบทางพนักงานอัยการนะครับเพราะว่าทางสถานีตำรวจนครบาลมีคำสั่ง ฟ้องคดีในเรื่องของการ พูด ถึงเรื่องของท่านนายกในการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการที่ท่านเดินทางที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นนะครับซึ่งวันนี้ผมมาพบพนักงานอัยการเพื่อรับทราบนะครับแล้วก็ต้องรับฟังว่าจะมีการสั่งฟ้องหรือไม่ซึ่งมีการนัดในวันที่สามสิบเมษายนนะครับพวกผมก็จะมาพบอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงในระหว่างนั้นเนี่ย กำลังพิจารณากับทางทนายนะครับว่าเราอาจจะมีหนังสือขอความเป็นธรรมเพราะว่า เราเห็นว่าการกรณีการวิพากษ์วิจารณ์นั้นเป็นสิทธิที่กระทำได้โดยสุจริตนะครับในฐานะของผู้ปฏิบัติงานทางการเมืองรวมทั้งปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีนั้นต้องรับฟัง ข้อวิพากษ์วิจารณ์ของสาธารณะได้ซึ่งเรื่องนี้ทางทนายก็จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ
ในเบื้องต้นเราถูกดำเนินคดีข้อหาอะไรบ้าง
ก็หมิ่นประมาทนะครับนะฮะที่เขาส่งมาหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทธรรมดานะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรจริงๆเราเราพร้อมที่จะต่อสู้คดีอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าการจะขอความเป็นธรรมนั้นก็อาจจะเป็นเพื่อการสร้างมาตรฐานให้กับสังคมนะครับเพราะว่าถ้าการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตนั้นถูกดำเนินคดีหรือใช้การ สั่งฟ้องโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดำเนินการมันจะเป็นการกีดกีดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ที่ทำงานเพื่อสาธารณะในการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจึงอยากสร้างมาตรฐานไว้
ประเด็นนี้คือเราจะเน้นเป็นข้อกฎหมายหรือว่าจะต้องมีพยานบุคคลที่เราจะต้องมา
ก็คงทั้งสองทั้งสองกรณีนะครับทั้งสองกรณีว่าการสอบนั้นมีความครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่นะครับแล้วก็ในประเด็นข้อกฎหมายต่างๆทางทางทีมกฎหมายจะได้พิจารณาเรื่องนี้ครับ
ทำให้มีการตั้งข้อสงสัยไหมคะว่าการดำเนินคดีในครั้งนี้อาจจะเป็นเรื่องทางการเมือง
คือผมไม่สงสัยอยู่แล้วเรื่องนี้นะฮะเพราะต้องเรียนว่า การปฏิบัติหน้าที่ของทางพนักงานสอบสวนหรือว่าการดำเนินคดีของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ก็มีหลายประการนะครับที่เราที่เราตั้งข้อสงสัยว่ามันไม่น่าจะเข้าข่ายแต่ว่าอย่างไรก็ดีการเร่งรัดการพิจารณาคดีนะครับการดำเนินการต่างๆนั้นก็ก็ชวนให้มีมีข้อสงสัยว่ามีแรงกดดันในการเมืองมาหรือไม่นะครับแต่ว่าผมต้องเรียนว่าเราไม่โทษเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่โทษพนักงานอัยการหรือเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งคนใดแต่เราพร้อมที่จะต่อสู้นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราจะดำเนินการต่อไปนี้นั้นเป็นเพื่อการสร้างมาตรฐานให้กับการปฏิบัติหน้าที่ของ บุคลากรทางการเมืองนั่นเองแล้วก็ยินดีที่ที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงถ้าเรื่องนี้ไปถึงศาลครับ
จะสรุปว่าไปวันพฤหัสหรือวันศุกร์อะพี่
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์
ดีกว่าครับ
กี่โมงประมาณกี่โมง
เดี๋ยวผมแจ้งอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ใช่ใช่ไม่มีแล้วไม่ได้แจ้งเลยนะวันนี้ หรือคนอื่นนะหรือมีคนอื่นแต่ว่าโฆษกไม่ได้แจ้ง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะเอาให้มีอะไร
<laughs>